เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ถ้าพูดถึงตัวละครดั้งเดิมและเป็นขวัญใจคนดูมาตั้งแต่บุพเพสันนิวาสหนึ่งในนั้นจะต้องมีจ้อย ที่ตอนนี้ในพรหมลิขิตกลายเป็นพี่จ้อยแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้โมส วิศรุตว่ารู้สึกยังไงกับลุคนี้ และความท้าทายที่หนุ่มโมสบอกว่าคือเรื่องที่ตัวเอง ไม่เคยแก่ค่ะ
จากหนุ่มน้อยในวันนั้น
คิดว่าเราเจอเรื่องใหญ่เข้าแล้วว่าแบบทำไงวะเนี่ย ไม่เคยแก่ <laughs> ถูกไหม
เดี๋ยวได้แก่ค่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละแบบว่า เอ๊ะ มันเป็นหน้าที่เป็นบทบาทที่เอ๊ะมันไม่เคยมีประสบการณ์นี่หว่า ไม่เหมือนแบบเราย้อนไปเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ลอสอยู่พักหนึ่ง ก็ไปถ่ายก็ทำนู่นทำนี่หลงหลงอยู่พักหนึ่ง พี่หน่องถึงกับพี่หน่องเข้ามาแนะนำเลยนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับว่าแบบว่าน้องโมดไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็เล่นไปอะไรอย่างนี้ก็
บางทีเราคิดเยอะเนาะ
บางทีเราคิดเยอะเราไม่รู้ไงว่าแบบ เอ๊ะ มันต้องยังไงวะเนี่ย มันถึงจะแบบเหมาะถึงจะบ่งบอกว่าแบบนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะ หน้าที่อื่นเขาทำให้เราหมดแล้ว การแต่งหน้าการอะไรอย่างนี้ เราก็แค่แบบว่าเล่นไปครับ ก็คือหงอก หงอกแล้วก็มีหนวดใช่ไหมฮะ มีหนวด
ครั้งแรกที่เห็นตัวเองในลุคนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า เราต้องบริหารเสน่ห์มากกว่าเดิมนะ <laughs> ไม่งั้นเราจะกลมเราจะกลืนไปกับความเอดของการแต่ง
ไม่แต่บางคนเขาก็มีแบบ daddy อะไร
ใช่ไงเราต้องไม่เป็นลุง เราต้องเป็น daddy ให้ได้อะไรอย่างนี้ ตอนนั้นคิดอย่างนั้นครับผม ต่อไป20 ปีเหรอ ก็ เราก็หวังมันจะดูดีอย่างนี้นะ <laughs> คือแต่งอันเนี้ยมันเหมือนแบบว่า มันมีหนวดใช่ไหมมันมีหงอก แต่ว่าหน้าเรามันยัง30อยู่อะ เราก็หวังว่า
คือตอนนี้อายุตอนนี้เท่าไหร่คะ
30ครับผม เราก็หวังว่าอนาคตอะต่อให้มันหงอกแล้วมันหนวดอะ มันก็ยังจะผิวนี้นะ <laughs> อะไรอย่างนี้
ก็หลายคนบอกค่ะ ว่าเห็นลุคนี้ของหนุ่มโมสแล้ว ไม่รู้จะเรียกพี่ หรือ daddy จ้อยดี
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง